สวัสดีค่ะ ชื่อหมอเมย์นะคะ สัตวแพทย์หญิงขวัญระมิงกุญชรค่ะ ด้วยความที่น้องแมวอะค่ะ สารอาหารที่ต้องการเนี่ยแล้วแต่วัยของเขา แต่ละวัยที่เขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยค่ะเขาจะต้องการสารอาหารที่แตกต่างกัน เช่นในน้องแมวเด็กๆเนี่ยค่ะ น้องแมวทารกเนี่ยอาหารหลักของเขาก็คือนมแม่นะคะ ตั้งแต่ศูนย์ถึงแปดสัปดาห์ค่ะ แต่พอหลังจากที่เริ่มโตจากนั้นนิดนึงนะคะ ตั้งแต่สองเดือนถึงสี่เดือนเนี่ยค่ะ ตรงนี้ต้องเสริมอาหารพวกโปรตีนนะคะ เพราะว่าจะช่วยทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยค่ะเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ อยากให้เสริมในส่วนของแคลเซียมและฟอสฟอรัสทำให้ช่วยเสริมเกี่ยวกับกระดูกของน้องด้วยค่ะ อาหารของคนทั่วไปเนี่ยค่ะน้องแมวไม่ควรทานนะคะ เพราะว่าสารอาหารไม่ครบถ้วนค่ะ อีกอย่างหนึ่งอาหารคนเนี่ยค่ะมีความเค็มมีโซเดียมสูงค่ะ ทำให้น้องแมวอาจจะมีโอกาสเป็นโรคไตหรือโรคนิ่วตามมาได้ค่ะ สามารถจัดเก็บได้ง่ายนะคะ สะดวกต่อการให้ แล้วก็อาหารเม็ดอะค่ะ พื้นผิวของอาหารเม็ดเขาจะมีลักษณะหยาบค่ะ ก็ตรงนี้จะช่วยขัดฟันน้องแมวนะคะ ช่วยลดคราบหินปูนได้ค่ะ หนึ่งเลยนะคะ ที่คนเข้าใจผิดกันบ่อยๆคือน้องแมวชอบทานปลาก้างปลาอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามีลักษณะของก้างปลากระดูกเนี่ยค่ะ ไม่ควรให้น้องแมวนะคะ เพราะว่าทานเข้าไปอาจจะทิ่มแทงในส่วนของทางเดินอาหารของน้องได้นะคะ และในส่วนของนมวัวนมวัวตรงนี้อันตรายเหมือนกัน เพราะว่าในน้องแมวอะค่ะ ไม่มีเอนไซม์ในการย่อยในส่วนนี้นะคะ อาจจะทำให้น้องท้องเสียได้นะคะ อาจจะเลี่ยงเป็นนมแพะหรือว่านมเสริมสำหรับน้องแมวแทนค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ แนะนำอะค่ะก็คือไม่ควรให้พวกเนื้อดิบนะคะ หรือไม่ก็พวกไข่ดิบอะไรกับน้องอะค่ะ เพราะว่าในตรงนี้อะค่ะ อาจจะทำให้น้องติดพยาธิได้นะคะ ทำให้การเจริญเติบโตของร่างกายของเขาไม่ดีพอค่ะ เช่นในน้องแมวเนี่ยค่ะที่สำคัญมากๆเลยคือเขาไม่สามารถสร้างกรดอะมิโนจำเป็นตัวหนึ่งเช่นทอรีนได้อะค่ะ ตรงนี้อะค่ะอาจจะทำให้ กล้ามเนื้อหัวใจของเขาอะค่ะมีปัญหานะคะ ทำให้เขาเหนื่อยง่าย ความดันโลหิตของเขาอะค่ะเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็ทำให้จอประสาทตาของเขาเสื่อมด้วยค่ะ อันนี้ที่หมอจะแนะนำนะคะ ก็คือในส่วนของอาหารอาหารเปียกมีข้อดีก็คือในอาหารนะคะ มีความชุ่มชื้นของน้ำสูง มีความน่ากินสูง ตรงนี้สามารถให้ได้นะคะ แต่มันจะมีข้อเสียก็คือเอ่อสามารถที่จะจัดเก็บเนี่ยได้ไม่นาน แต่ในส่วนของอาหารเม็ดเนี่ยค่ะ ก็คือแนะนำเหมือนกัน เพราะว่ามีความสะดวก แล้วก็มี ลักษณะของความหอมความน่ากินและในส่วนของในหนึ่งเม็ดเนี่ยค่ะก็คืออุดมไปด้วยโปรตีนอุดมไปด้วยไขมันอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการที่ครบถ้วนสามารถจัดเก็บได้ง่ายช่วยขัดฟันน้องแมวด้วยค่ะแต่ถ้าให้ดีที่สุดอะค่ะก็อาจจะผสมกันนะคะเพราะว่าจะช่วยให้เพิ่มความหลากหลายของน้องแมวไม่เบื่อนะคะแต่การที่เราจะผสมอาหารเปียกกับอาหารแห้งเนี่ยค่ะก็คือต้องค่อยๆปรับสัดส่วนอย่าปรับทีเดียวนะคะเพราะไม่ฉะนั้นน้องแมวอาจจะปวดท้องได้ค่ะ